สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาใช้งาน Track FX ตัวใหม่ที่มาในโปรแกรม Davinci Resolve เวอร์ชัน19 ที่ชื่อว่า Music Remixer ครับสำหรับ Music Remixer นะครับ ตัวเอฟเฟกตัวนี้จะใช้ AI ในการทำงาน โดยวิธีการทำงานของมันก็คือ มันจะอ่านเพลงของเราครับ แล้วก็จำแนกแยกเสียงออกมา เช่น เสียงร้อง เสียงกลอง เสียงเบส เสียงกีตาร์ และหลังจากนั้นเราสามารถปรับแต่งหรือ mix ใหม่ตามต้องการได้เลยครับ ตอนนี้ผมมีเพลงที่วางไว้อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะ playback ให้ฟังเพลงต้นฉบับกันก่อนนะครับ
อยู่เป็นโสดมาโดนก็ย้อนบ่พ้อคนจริงใจ ชีวิตบ่เคยมีไผจักเป็นจังใดนอน
จะเห็นว่าเพลงที่ผมมีอยู่ตอนนี้เป็นเพลงที่มีทั้งเสียงร้อง เสียงกลอง เสียงเบส และก็เสียงกีตาร์นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเลยให้ไปคลิกที่ track ที่เป็น audio ครับ โดยให้คลิกไปที่หัว track นะครับ ตรงนี้ครับ เหตุผลที่เราต้องคลิกที่หัว track เพราะว่าเอฟเฟกตัวนี้มันจะทำงานไปทั้ง track เลยนะครับ เมื่อคลิกที่หัว track แล้ว ก็ให้ไปที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบนครับ เราก็จะได้เครื่องมือแบบนี้ขึ้นมาอย่างที่เห็นนี้ครับ ต่อไปครับ ให้ไปที่เอฟเฟกที่ชื่อว่า Music Remixer ครับ กดเปิดใช้งานเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เมนูเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งจะแยกให้เป็นเสียงร้อง เสียงกลอง เสียงเบส เสียงอื่นๆ เสียงกีตาร์นะครับ เราสามารถปรับแต่งที่ค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะไปเรียกหน้าต่างควบคุมขึ้นมาก็ได้ครับ ซึ่งก็คือจะเป็นมุมขวาบนของ Music Remixer ครับ คลิกเข้าไปครับ เราก็จะได้หน้าต่างควบคุมอันนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งหน้าต่างควบคุมอันนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งนี้เลยนะครับ และตอนนี้เอฟเฟกตัวนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแล้วก็กดเพื่อปิดเสียงร้องทิ้งไปนะครับ
อยู่เป็นโสดมาโดนก็ย้อนบ่พ้อคนจริงใจ โดนสำใด
เราสามารถปรับแต่งความดังของเสียงร้องอย่างเดียวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ
ซอยตอบคอยแน่พูดได้หูก็ย้อนว่าอยาก
ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปปิดเสียงกลองออกนะครับ ผมก็จะ playback เหมือนเดิม
อยู่เป็นโสดบนคานมันทรมานกว่าอกหัก ก็อยากเป็นคนถือหักเนื้อคู่ก็จากว่าเกิดละไป
และต่อไปผมก็จะไปเปิดปิดเสียงร้องและเครื่องดนตรีอื่นๆ ตามที่ผมต้องการนะครับ
คนที่เอิ้นเขาว่าเจ้าของ เอิ้นเจ้าของว่าเขา ให้หัวใจมันเศร้าเหงา สิมีบ่
สำหรับ Track FX Music Remixer ตัวนี้จะใช้งานได้เฉพาะเวอร์ชัน Studio เท่านั้นนะครับ และในการปรับแต่งแบบนี้เราสามารถทำที่หน้า Fairlight ก็ได้เช่นกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สิคนที่ฮักกันฮอดตาย คนที่เห็นฮักน้องมีความหมาย กับชีวิตอายสิมีบ่